สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ ห่างหายการลงคลิปมาหลายวัน วันนี้ผมจึงได้นำข้อมูลการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา มาประกาศแจ้งเตือนให้กับทุกท่านได้รับชมกันเป็นคลิปแรกในวันนี้นะครับ อย่างไรแล้วนะครับ หลังจากนี้ผมจะลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างรัวๆครับผม ทุกเรื่องของภาครัฐ และทุกเรื่องของโปรโมชั่นเน็ตมือถือรับมือถือฟรีโทรฟรีต่างๆ มากมายนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกันไว้นะครับ และถ้าใครที่ต้องการให้ผมลงคลิปเกี่ยวกับอะไรพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างใต้คลิปนี้เลยครับ มาอีกแล้วพายุเนสาทกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนฉบับที่หนึ่งหลายๆท่านคงจะบ่นกันว่าโอ้โหไอพายุลูกที่แล้วหรือฝนตกตลอดทั้งเดือนสองเดือนที่ผ่านมาน้ำมันยังไม่ลดเรายังเก็บข้าวของกันไม่หมดเลยมาอีกแล้วหรือพายุเนสาทวันนี้นะครับเรามารับชมการประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่หนึ่งพร้อมๆกันนะครับว่าพายุโลกนี้จะมีผลกระทบต่อประเทศไทยอะไรอย่างไรเตรียมพร้อมรับมืออย่างไรได้บ้างกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแจ้งเตือนออกมาอย่างเป็นทางการเรื่องพายุเนสาทฉบับที่หนึ่งลงวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า พายุโซนร้อนกำลังแรงหรือเรียกว่าเนสาทมีศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนหรือที่ละติจูด สิบเก้าจุดเจ็ด องศาเหนือหรือลองติจูด หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเก้า องศาตะวันออกความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้มีแนวโน้มจะทวีกำลังขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นในระยะต่อไปโดยเคลื่อนผ่านตอนใต้ของ เกาะไหหลำประเทศจีนและเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ตุลาคม หกห้า นี้ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้ทำให้พายุอ่อนกำลังลงตามลำดับอย่างรวดเร็วอันหนึ่งในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นลม สูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างห่างฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วย สำหรับชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันตกให้ระวังอันตรายจากคลื่นลมที่ซัดเข้าหาฝั่งชาวเรือ ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงอันตรายจากการเดินเรือในบริเวณฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามัน ควรงดออกจากฝั่งนะครับในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมจึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา สิบหก ตุลาคม หกห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาและนี่ก็เป็นการประกาศแจ้งเตือนฉบับที่หนึ่งพายุเนสาท ลงวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า นะครับผมอย่างไรแล้วนะครับถ้าท่านนะครับผมต้องการทราบข้อมูลข่าวสารดีๆมีประโยชน์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปที่ดีมีประโยชน์มีสาระมีความรู้กันไว้นะครับในส่วนของผู้ที่ได้รับ ผลกระทบนะครับในส่วนของฝนที่ตกมาก่อนหน้านี้หรือพายุโนรูที่ตกกันมาก่อนหน้านี้และน้ำยังไม่ลดหรือในจังหวัดใดๆก็แล้วแต่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางหรือทาง ทุกภาคของประเทศไทยนะครับช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าตอนนี้น้ำลดไปถึงไหนหรือสถานการณ์น้ำล่าสุดไปถึงไหนแล้วเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลให้กับทุกท่านหรือท่านอื่นได้รับชมกันด้วยและอย่าลืมนะครับผมหลังจากนี้ไปผมจะลงคลิปให้มากขึ้นท่านต้องการรายละเอียดคลิปเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับผมจะลงกันแบบรัวๆวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สี่ห้า คลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่เป็นเกษตรกรชาวนาและรวมไปถึง ทุกท่านนะครับทุกโครงการของทางภาครัฐ บัตรคนจนลงรอบใหม่มีวิธีการตรวจสอบข้อมูลอย่างไรผ่านไม่ผ่านและคนที่ไม่ผ่านจะต้องทำอย่างไรเดี๋ยวหลังจากวันนี้ไปผมจะลงคลิปให้มากขึ้นและเยอะขึ้นตามลำดับตามกระแสความต้องการและความนิยมของท่านผู้ชมทุกท่านท่านต้องการให้ผมลงคลิปเกี่ยวกับอะไรพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นการประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาและรวมไปถึงรายละเอียดข้อมูลที่ผมนำมาเสนอให้กับท่านได้รับชมกันในวันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ